ขออนุญาตครับผม
มาจ้ะ จ้ำจุจ้ะ จ้ำจุ อื้อหือ
อ่าเจ้านี่เจ้าสุดพิเศษ เดี๋ยวสิมีคลิปให้เบิ่งต่อไปพี่น้อง หืมของแท้ของแท้
อืมค่ะค่ะ
อืม
ซาซิมิอีสานนะทุกคน อืม
มาพี่น้องมามื้อนี้ได้อืมได้เนื้อพี่น้อง สันนอกงามๆเลยพี่น้อง สิพาพี่น้องมาเฮ็ดจุ ก่อนสิเฮาสิจุเฮาก็ต้อง เฮ็ดน้ำจิ้มซะก่อนจิ้มเพี้ยสูตรสดพี่น้องครับ ฮะ โอ้ย เพี้ยอ่อนพี่น้องเพี้ยอ่อน ขมอำลำมันยังล่ะ <laughs> อ่ะพี่น้อง อืม ใส่เลย ใส่เลย นี่ สองส่วนพี่น้องอืม เบิ่งเออตัวละบาดนี่ นี่ละ ขมลำพี่น้อง อืมสูตรสด ลำลำเลย ก่อนเราจะกินของดิบขออยากขาเสือเลยพี่น้องเด้อ อ่า สูตรสดพี่น้อง โอ้พี่น้องสูตรสด หืม อืม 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 หืม หวานหอม
สวัสดีค่ะมาพออีกแล้วค่ะกับหนุ่ยกับเบียร์จ้าพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมากิน
สวัสดีครับ
ซอยจุค่ะ
สำหรับผมสิว่าพี่น้องมาเป็ก
<laughs> เมนูคิดอยากเด้อจ้าพี่น้องจ้ามาจ้าแซ่บๆนำกันจ้า มาแซ่บ
ดึกดึกเดินอยู่กันสองคนพี่น้อง
ๆดึกดื่นค่ำคืนนี้
ขออยากขาเสื้อนะครับด้วยเอาอยู่บ่
บ่
เป็นไง จะยันเป็นข่าวให้มันบ่
<laughs>
ไม่เขาบอกเป็นข่าวหรอก
ไป ย่านจะบ่ได้นอน
ส่งมาให้ฉันฉันรับไว้เองว่าว่า ขออนุญาตครับผม
มาจ้ะจ้ำจุจ้ะจ้ำจุ อื้อหือ
อ่า
แซ่บ
สุดสดพี่น้อง สุดสดครับ แจ่วคนละแจ่วเด้อครับมื้อนี้ แจ่วนี่แจ่วสูตรพิเศษ เดี๋ยวสิมีคลิปให้เบิ่งต่อไปพี่น้อง หืม
เป็นไง
ของแท้ของแท้
อืมค่ะอืมค่ะ
อืม
อืม
แซ่บ บอกเลยครับ เพียสดสดเดือดสดสดครับ ยองลงไป
กูคือตอนหน่อยแท้
อืมหั่นสด
ก็บ่ work เลย
อืม
ตัน ตันฮอน <laughs> ตันฮอนหน่อย <laughs> หั่นตอนหน่อย <laughs>
อืม
ซาซิมิอีสานนะทุกคน อืม แซ่บ
เพิ่นเนี่ย พี่น้องลองมึงนะครับเด้อ ผมซื้อขึ้นฉ่ายมา
อืม
ผักมันบ่หลายเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้กินกับขึ้นฉ่ายเทื่อเดียวเพิ่นบอกว่ามันเหมือนซาซิมิแม่นบ่บุผมยังบ่ทันเคยกินอยู่ แต่เพิ่นบอกว่ามันเหมือน
มันแซ่บ
มันแซ่บเพิ่นว่า
ยิ่งกินกับตับยิ่งยิ่งแซ่บ
พี่น้องไปลองกินเบิ่งนะครับเด้อเพิ่นว่ามันหอม
อืมกินแบบนี้ แฮ่งกินกับตับแฮ่งแซ่บพี่น้อง
ใคร ใครที่กิน แบบนี้ใหม่ๆนะลองดูเนาะ
อืม
มันมัน มันไม่ได้กลิ่นคาวเพิ่นว่า มันบ่คาวอยู่แล้วล่ะ ผมสิลองเบิ่ง
คาวอยู่
คาวอยู่บ่
คาวเดียวเบิด <laughs>
ผมสิลองเพิ่นคือลองเบิ่งคือเพิ่นเทื่อแรกของผมคือกัน ผมก็บ่เคยกินดอกในใส่อันนี้เนาะ โอ้ข้อยเอาข้าวเหนียวมาอ้วน
กินอยู่บ่
กินเนี่ยจุห้องท้องเนี่ยจุเลย โอ้ยใส่ดีนำเนี่ย
อืม อืม
<laughs> บ่ได้พะโล้เด้ครับ
พะโล้ <laughs>
อื้อหือ อุ้ย แม่นอีหลี
เป็นไง แซ่บบ่ หอมเนาะ มันกินปลาแซลมอนอ่ะ <laughs>
มันขึ้นช่ายมันแบบกินขึ้นยังปลาดิบเนี่ย
อืม เหมือนกินแซลมอนเลย
โอ้ยแม่นนี่ครับพี่น้อง
อันนี้เราก็คิดซะว่าเป็น โอทาโร่
อืม โอ้ย
เป็น
เอามากินน้ำเนี่ย
เป็นปลาทูน่า
แม่นอยู่ อืม
บ่น่าบอกเลย
สิบ่ได้กลับแต่ไอ้ขึ้นช่ายประมาณนี้
<laughs>
อืมเนี่ยพันหน่อยอ้วนอืม
เอาเลย
งามๆครับตอนนี้กินงามๆเลย ห่มเอาห่มเอา ห่มเอา ห่มมัน สูตรเพียสดเลือดสดพี่น้อง สูตรบ้านๆเฮา
อืม
อืม อืม หอม
อืม อ่ะ อืม อืม <laughs>
ว่า เตรียมตัวเลยว่าว่า
แบบว่าหอมเนาะ <laughs>
มันน่ารักแท้
อืม
โอ้
สองตอนไปเลยจ้ะพี่น้อง
ข่อยคือตำกระเจ้านี่
เตี๋ยเนาะคนเตี๋ย
เก้าอี้รุดแล้วเก้าอี้บ่ขาด
คนเตี๋ย
อืม
อืม
สุดสด สุดสดเอาตัวเลย จนหอดจากวางเด้อ มันเด้อ
อืม
มันเด้อจากวางเด้อ อืม สุดสดยอดเพิ่นน่ะ
อืม แซ่บๆจ้ะคุยแจ่ว คุยแจ่วขมๆอืม
อืม อืม
เนี่ยจ้ะ
อืม ขออนุญาตนะครับเด้อพี่น้อง
โอ้ขออนุญาตดูเถอะเนาะ
ลงไป โอ้โดนๆเทื่อเนาะ
โอ้ยขออนุญาตดูเถอะเนาะ
โดนเทื่อบ่เป็นข้าวหรอก
จะสมาดน เอาอีหยังมาดน เอาอีหยังมาดนเทื่อ
อืม
หืหาตัวพี่หาน้อง
สวบกลับซะเนาะ
<laughs> หาตัวพี่ตัวน้อง
อ่า
มื้อนี้ก็กินเบาๆจ้ะพี่น้องลดความอ้วน
เศร้ากินเหล้าแล้ว
เป็นหยัง
ตัวพี่น้อง
<laughs> เอาก็ลดความอ้วนเอาจริงๆเบียร์ลดทุกวันนะแต่ว่ามันไม่ลง
ค่อยๆลงพี่น้องให้กำลังใจน้องเบียร์นะครับเด้อ
เห็นกินแบบนี้ก็ไม่ได้กินเยอะนะ
อันมาม่า เอา
<laughs>
มาม่าเกาหลีซื้อมาสิเบิดห่อแล้วผู้เดียวกิน อืม เพื่อ
อืม ไปให้ใหญ่
ใช่ละ
มีใคร ใครไหม
หืม
ไม่ถึงประตูอ่ะเลื่อนมาขอใหม่ ลิ้นโคกให้ลวกวันลิ้นใส่แปรเหล่าพี่น้อง มอดประตูย่างมาขอใหม่หลดเส้น
<laughs> อิหยังก็
หวังว่าอยู่พี่น้อง อยากว่าแล้ว
เอาคือแซ่บไหม
อืม พี่น้องถ้ากินไส้ขึ้นชายนี่ มันเหมือนกับกินปลาดิบอยู่มันกินโทโร่อยู่แต่ว่า มันไม่มีความว่าเนื้อในบ้านนี่
<laughs>
มันไม่มีความว่าเนื้อในบ้านเนี่ย
เดี๋ยวจะคนมาบอกว่า
พี่น้องลองกินบ้างนะครับเด้อ ผมสิเริ่มติดอาญาเอาเต้นขึ้นชายอยู่มากินมันเนี่ย พูดว่าแต่มันหน่อยบักลายหนึ่งหมดละ พี่น้อง สี่ตอนไปลงไป
แซ่บบ่ แซ่บบ่วะยุ อืม
คู่มือถือแท้ที่บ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 ่กินไม่ค่ำสดกินคือกากวาง
แซ่บๆน้ำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ
โอ้ย
นัว
นี่ นี่
อร่อย
นี่
เอาอีกเหรอ
อันนี้
บอดประตูพี่น้อง
อืม ไปหายายๆนะ หายายๆนะ โอเคไหม โอเคไหม
ปิดแน่นๆแล้วก็ให้เดินไปหาคุณยายถึงแน่นอน
ไม่ <laughs>
ก็อยู่
อืม เนื้อกรอบมากเลยนะ
อืม
เนื้อนี่กรุบๆเลยนะคะทุกคน อืม
ครับ
อืม พอแล้ว
เอาซีเบิร์ละตัวเนี่ย กินเบิร์ด
บ่ต้องบ่ต้องเซียนมาทางนี้ค่ะทางนี้กินเบิดแล้ว
โหคันนี้ไม่เจอป่ะ
<laughs> อืม
สดอย่างเดียว สดพี่น้อง
หืม
อืม
อร่อยไหมครับ
ใหม่ครับ
ฮะ
ปีใหม่
ยิ้มหน่อย
<laughs>
<laughs>
ที่ฝ่า
อืม มึงลูกยัง แต่งเนี่ยแต่งเนี่ยแต่งเนี่ย อืม
ไม่เอา
ไม่เอา
มึงคำให้บอกครับกับคำเนี่ยคำเนี่ย
ครับเนี่ยครับเนี่ย
อืม
นี่แปนี่แป
อย่าลืมนิดหน่อยครับ
ยามอื่นข่อยยามเพิ่นหลงเบียร์ว่า
มานี
อื
่
ม เป็นไรอ่ะ
อร่อยเนาะ
อืม
อร่อยจริงๆกินได้หลายพร้อมกันกินกับตัวนี้ เนาะ
อืม แซ่บ
น้องเบียร์มันบ่เคยกินเพียเพียสดๆมันบ่กินน้ำผมมื้อนี้ อ่ะ
เว้ย อืม เหลือไปเฮ็ดหยังตอนเดียว
มันยิง
เนาะพี่น้อง
มันยิงเปลี่ยนจะมวมไอ้มะเขือเทศใส่ปากเขา
เหลือตอนเดียวหนึ่งก็สิมาอันอันนี้ไว้
อืม คุณแม่
ไม่ก็
เอาล่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้นะคะเอาความแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องค่ะคืออยากยามกินตอนดึกเนาะป๊าป๊าเนาะอันนี้แล่นไปซื้อ เขียงอยู่ข้างบ้านเนี่ยล่ะค่ะพี่น้องคะสดๆเลย เพิ่นเฮ็ดสดๆมานะคะ
สมัยแต่ก่อนนั่นบ่มีรถเด้อปั่นจักรยานย่างเอา
ค่ะคืออยากค่ะแม่ก็อยากกินอันกินตับ
ตับเสร็จแล้วเพิ่น
มันได้ <laughs> มันได้มาหน่อยเดียวก็เลยให้แม่กิน แม่ก็เลยกินเบิดแหละ
ที่มานะ
ก็เลยเหลือก็เลยเอาเนื้อมากินกัน
นี่มา นี่
น้องว่าความสุขอยู่ไส ความสุขอยู่นี่ล่ะ หม้องอยู่ในลูกกับเมีย
ก็ลอง
หม้องที่กินข้าวนำกัน
ก็ลองอยู่หม้องอื่นเบิ่งติล่ะ เนาะพี่น้องเนาะ
อยู่ที่เขาเขาบ่
<laughs> อยากขึ้นหน้าหนึ่ง <laughs> ค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่น้องค่ะอ่า ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบียร์กับหนุ่ยแหน่เด้อค่ะส่วนคนที่บ่กินก็กราบขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
บอกเลยว่าพี่น้อง
เพราะว่ามี
เอาอยู่บอกเลยว่าเอาอยู่
<laughs> เพราะว่ามีทั้งคนกินแล้วก็คนที่ไม่กินเนาะบางคนไม่กินก็ชอบดูนะคะบางคนชอบดู แล้วก็ไม่กิน
แต่ว่า
<laughs>
ขอเสริมนิดหน่อยครับ พี่น้องครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ว่าสิเป็นคอนเทนต์หรือบ่คอนเทนต์ก็แล้วแต่ เบิ่งเพื่อความบันเทิงครับอย่าซีเรียส
แม่นค่ะ
อย่าสิว่ากินบ่แซ่บบางนั้นบางนี่กินบ่แซ่บบางนู้นกินบ่อย่าสิว่า เบิ่งเพื่อความบันเทิง อย่างเดียวพี่น้อง
นี่
ถ้าไม่บันเทิง
นี่ทำไมนะ
ผ่าน
ครับ
บ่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 คุยดอก
ทำไมนะ
คันบันเทิงผ่านบ่คุยดอก
ทำไม
อ่าจอใดหรือว่าเพจใดช่องใดบันเทิงให้เบิ่งเพิ่นแค่นั้นว่าเนาะ เนี่ยขั้นนี้
ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
เข้ากัน
นี่ค่ะ
ครับบักอ้วน
สวัสดีครับ
<laughs>